ชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาตปัตเตวัตุตาโลนันตัง ตังเพเตปิตังปะตะมะโน จิตวะ
วันนี้มีพระอยู่แค่8 รูป เป็นพระสงฆ์5แล้วแต่สะดวกครับใครชอบพื้นใครชอบเก้าอี้นะครับ ผู้ชายมาช่วยประเคน น้ำให้พระเนี่ยครับช่วยกันช่วยกันนะ
คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธ
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนา
วตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ เสื้อลองพิทักษ์ อ่ะ ลองหน้าออก89นะ ถ้าเรา
วิธีการเราก็จะไม่มีขั้นตอนมากเลยนะครับ ก็
สามเณรนะครับ นิมนต์ชิดทางด้านขวามือนะครับเพราะว่ารถมาพอดีนะครับ จุดแรกนะครับขอเว้นที่ให้ท่านนายกด้วยนะครับกับแบ่งถุงปุ๋ยมาทางของเณรบ้างครับ ลำเณร แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนไปทีละนิดทีละนิดแผ่นโฟมเต็มแล้วครับพี่น้องอยู่ตามเต็นท์ไอ้โทษครับอยู่ตามแพเลยนะครับเดี๋ยวเรือจะไปนะครับ
เพื่อกรอยฝั่งเนอ
ใครจะมานั่งบนแผ่นโฟมยางนะครับ ถ่ายตรงนี้
ทำไมสไลด์ จะพากันไปสายสองคน เลขเวียนข้างหลัง ลงไหม <laughs>
เอาอะไร ระวังหัว
แล้วเน้นองค์ที่สองมา
เน้นขยับ
ตังสุมังคลสุมมาตังสุโห เลียกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกต